เข้าสู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันเมื่อเช้าย่าหนิงไปตลาด ย่าหนิงไปได้เมี่ยงคำมา ย่าหนิงจะมาห่อเมี่ยงคำกินแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยกุ้งแห้งค่ะ มะพร้าวคั่วนะคะ ถั่วลิสงนะคะ มะนาวนะคะ ขิงนะคะ หอมแดงนะคะ พริกสด ถั่ว อยากเพิ่มอะไรพิเศษก็เพิ่มลงไป แล้วก็เข้มข้นค่ะ น้ำจิ้มเข้มข้นนะคะ มาซวยกับย่าหนิงนะคะ นานๆได้กินสมุนไพรล้วนๆค่ะ สมุนไพรล้วนๆ สมุนไพรดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ยำ ยำ คนไหนที่ชอบสายสมุนไพร สมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ สมุนไพรล้วนๆเลย พื้นๆบ้านเราเลย ถั่วลิสง มะพร้าว กุ้งแห้ง ถั่ว พริกหอม ขิง มะนาว นี่ สมุนไพรล้วนๆบ้านเราไม่มีสารพิษนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ